ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีนะครับมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้เนี่ยอยู่ในเกมใหม่ครับกับเกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Super Power Simulator Chakra นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรสปอนเซอร์ไหน เพราะว่าชื่อไม่คุ้นเลย เขาเขียนว่าเป็นชื่อของ G Craft นะครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถหาข้อมูลได้นะว่าเกมเนี้ยสรุปมันคือสปอนเซอร์เกมหรือมันคือเกมที่สร้างขึ้นมากันแน่นะครับ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เท่าที่ดูมานะ ก็เล่นดีอยู่นะครับกับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว Simulator คล้ายกับเกมที่เป็นแนวฮีโร่ครับที่ Roblox เนี่ยเคยมีนะครับก่อนๆนะครับ โดยวิธีการทำครับมันจะมี 2 ไอเทมฟรีนะครับ ไอเทมฟรีแรกครับเป็นหน้ากากนะครับซูเปอร์ฮีโร่อันเนี้ยไม่ยากมากนะครับ มาตรงนี้ครับ คุยกับ Chakra นะครับซูเปอร์ฮีโร่นะครับหน้าปกคลิปเมื่อกี้นี่ โอเค อันนี้เขาก็ทักทายนะครับ อยากเป็นฮีโร่เหรอ ต้องฝึก strength ก่อนนะกำลังครับ เพื่อโจมตีเพิ่มขึ้น โอเค แล้วก็ทำ quest tag ตรงนี้นะครับ โอเค เริ่มแรกเลยคือฝึกนะครับ 10 strength ครับ เพื่อรับนะครับตังค์นะครับ strength เนี่ยฝึกตรงนี้ครับ กดที่นี่รูปกำปั้นนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับวิดพื้น มันจะคล้ายกับเกมทั่วไปครับ ที่เป็นเกมแนวเดียวกันนะครับ อันนี้ไม่แปลกมากนะครับ เปิดเกมนี้ ซึ่งต้องกดไปครับ 10 ครั้งนะครับ อันนี้ใกล้ได้แล้วอีก 3 ครั้ง เปิดเรียบร้อย พอทำเสร็จครับ กลับไปคุยกับ Chakra นะครับ ตรงนี้ นี่เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วนะครับกับ Chakra Mask นะครับ โอเค ต่อไปครับ จุดต่อไปเนี่ยคือผมแนะนำว่าก่อนที่คุณจะไปนะครับ ฟาร์มตังก่อนนะครับ เพราะว่าตรงจุดต่อไปเนี่ยมันต้องใช้ตังครับ เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็กดนานมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่โค้ดก่อน เกมเนี่ยมีโค้ดอยู่นะครับ โค้ดมีชื่อว่า release เดี๋ยวก่อนอื่นต้องใส่ชื่อ username ของ Twitter ก่อนนะครับ เพื่อยืนยันนะว่าไอ้นี่จริง สักครู่ ถ้าคุณใช้ Twitter นะครับ ให้ใส่ชื่อ Twitter ไปนะครับ นี่ยืนยันไป จากนั้นครับใส่โค้ดครับ โค้ดอันนี้นี่ โค้ดมีชื่อว่า release นะครับ ใส่เพื่อรับตังค์เพิ่มนะครับ250นะครับ ตังค์เนี้ยสำคัญนะครับ เพราะว่าจุดต่อไปเนี้ยต้องใช้ตังค์เยอะมากนะครับ ในการที่ฟาร์ม ไม่งั้นเนี่ยครับฟาร์มนานนะครับ หรือซื้อไข่ก็ได้ตรงนี้ มันจะมีไข่อยู่ ผมไม่ชัวร์ว่าไข่มันเพิ่ม buff อะไรไหมนะ ผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับ โอเค ก่อนที่ไปจุดต่อไปครับ แนะนำว่าให้ซื้อนี่ก่อน ตรงที่เป็นเหมือนกราฟตรงนี้นะครับ กดซื้อครับ agility อันนี้คือการที่เพิ่มค่านะครับในการฟาร์มนะครับ นี่กดไป อันนี้คูณ3นะครับ โอเค จุดต่อไปครับ อยู่ไกลมากนะครับ นี่ครับตรงนู้น จุดต่อไปครับ มันอยู่ตรงแถวเกาะตรงนู้นนะครับ สามารถว่ายน้ำข้ามไปได้นะครับ ไม่จมน้ำตายนะครับ กับเกมนี้ นี่ครับตรงนู้นนะครับ เมื่อมาถึงเกาะนี้ครับ มาที่จุดใจกลางเกาะนะครับ จะเจอกับ NPC ตัวนึงนะครับ ที่เป็นยักษ์สีแดงนะครับ ตัวนี้ นี่ เหมือนโฟอาร์มเลย <laughs> โอเค คุยครับ อันนี้เป็น quest นะครับของบอสยานา ซึ่ง quest ที่ว่าเนี่ยคือเนี่ยครับ นี่เลย ฝึกนะครับ 2,000 agility นะครับ อันเนี้ยทำยากหน่อยเพราะว่าประเด็นคือคุณต้องกดไอ้ตรงเนี้ยครับ 2,000 ครั้ง ซึ่งถ้ามันมีคูณเนี่ยบวกทีละ3นะครับ มันจะฟาร์มได้ไวอยู่นะครับ แต่ว่าถึงแม้จะมีบวก3ก็เถอะนะ แต่ว่ามันใช้เวลานานมากนะครับ แนะนำว่าถ้าคุณเนี่ยครับฝึกตัวของ Strength หรือไม่ก็ฝึก Defense ในพวกนี้ไปตีกับ NPC ได้นะครับ เนี่ยแต่ว่าอันนี้มันอึดหน่อย NPC นี่มันโหดไปหน่อย เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่ระดับสูงไง แนะนำว่าไปฝึกกับโซนที่ต่ำๆก่อนนะครับ อย่างโซนเนี้ยโซนแรกนะครับ มันจะเจอพวก NPC ง่ายอยู่เนี่ยพวกเนี้ยเวล4แต่เกมนี้นี่คือถึกจริง เพราะฝึกมาก่อนอ่ะ ถ้าไม่ฝึกนี่คือสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพลังโจมตีมันแรงมาก อีกวิธีหนึ่งครับที่แนะนำในการที่จะฟาร์มนะครับ เพื่ออัพตัวของ speed เพิ่มขึ้นนะครับ มารับ quest ที่ Chakra เพิ่มเติมนะครับ มันจะมี quest เพิ่มเติมอันนี้ฝึก10 defense นะครับ ฝึกไปก่อน ผมไม่ชัวร์ว่า quest ของ Chakra เนี่ยมันจะมีกี่ quest นะครับ แต่ว่าแนะนำว่ามารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปที่ตัวของไอ้บอสยานาเมื่อกี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยครับมันใช้เวลาในการที่ฟาร์มนานมากภายในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอข้ามคลิปไปก่อนนะครับ เพื่อไปฝึกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเก็บตัวของไอเทมนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือผมไปฟาร์มมาเยอะมากนะครับกับค่า agility นะครับ จริงๆเนี่ยแล้วแต่คนที่จะทำนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะแบบว่ากดไปนะครับ 2,000 ครั้งเลยก็ได้ หรือไม่ก็ไปเพิ่มค่าก่อนนะครับภายในเกมนี้ ซึ่งถ้าเพิ่มค่านะครับ มันจะทำง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมเพิ่มมาได้ที 42 เลยนะครับ พอเสร็จ quest ครับก็ไปคุยกับยามานะครับ นี่ครับได้ครับกับตัวของผ้าคลุมนะครับ Yama cape นะครับ เท่านี้ครับกับการที่เก็บไอเทมฟรีนะครับจากในเกมนี้นะครับนะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าใครที่เป็นคนเล่นเกม Simulator มาก่อนเนี่ยจะชินนะครับกับเกมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม